สวัสดีครับวันนี้เรามาแกะสลักกันครับ เป็นดอกไม้นะครับ ก็ผมก็เอาเคยลงเฟซไปแล้วนะครับ ก็ เอามาแกะเพิ่มเติมกันนะฮะอย่างแรกเลย นี่แกะไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ถึงไหนแล้วเนี่ยเมื่อกี้ หาก่อนนะครับ หาเก็บก่อนอยู่นี่ แกะมาถึงนี่แล้วนะครับ แล้วก็ ตัดฝางออก นี่ไม่ได้ไปฝึกมาจากไหนนะครับ ดูเอาจาก YouTube นะครับ อยากรู้ก็ดูเอาจากตรงนั้นนะครับ ก็บั้งเป็น ร่องกลีบก่อนนะครับ แล้วก็ทำกลีบขึ้นมานะครับ บั้งลงไปนะครับ แล้วก็ตัดร่องกลีบ อย่าใช้มือหยิบออกเลยนะครับ เพราะมันไม่ดีนะครับ มันจะทำให้ดอกกลีบ มันจะเสียนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาต่ออีกกลีบหนึ่งก็คือเราก็บั้งกลีบลงไปลึกๆหน่อย บั้งไปลึกๆแล้วก็ทำกลีบต่อ สวยไม่สวยมันอยู่ที่อุปกรณ์ด้วยมันอยู่ที่คนด้วยนะครับ ถ้าจะฝึก แรกๆเราก็ซื้อแบบมีดแบบนี้ก่อนก็ได้นะครับ เราไม่จำเป็นที่ต้องไปซื้อมีดเล่มละ500หรือ600หรือพันกว่า ว่ามีดแบบนั้นสำหรับมืออาชีพเขาต้องใช้กันนะครับ แล้วก็ใช้แบบนี้ไปก่อน อันนี้ก็ไม่กี่บาทนะ19 บาทเอง
chef ลิกซื้อมาเท่าไหร่ครับ chef ลิก
เล่มนี้ก็19 บาทครับ ของอันนี้นะครับ ของยี่ห้ออะไรเนี่ย KIWI ครับ ผมก็ไม่รู้มันแปลว่าอะไรครับ อยากรู้ก็ไปหาดูเอาเองรอบนี้นะฮะ แล้วก็บั้งไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ลายที่สวยกว่านี้ แล้วก็จับกลีบเหมือนเดิมอีกรอบนึง อันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เพราะผมเอามาดูมันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาดูอีกรอบ แล้วผมก็ขี้เกียจไปตัดต่อวิดีโอด้วยนะฮะ เสร็จปุ๊บแล้วก็บั้งข้างๆออกเอาลายออก ผมก็ไม่ได้มืออาชีพอะไรหรอกนะครับผมเพราะผมก็เพิ่งมาทำได้ไม่นานนะครับ ก็ตอนแรกก็ผมก็เห็นดูเห็นเขาทำกันก็สวยดีออก ก็เลยสนใจในด้านนี้ก็เลยทำดูนะครับ ถ้าคนที่ชมอยู่หรือคนที่ อยากจะเป็นหรืออยากจะเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมก็ สอบถามกันได้นะครับ ทางเฟซก็ได้หรือว่าทางไหนก็ได้นะครับหรือเข้ามาคอมเมนต์ก็ได้นะครับใน YouTube ก็ได้นะครับไม่ว่ากันครับ อะไรไม่ดีแล้วก็ช่วยๆกันแชร์หนะครับ ถ้าบอกแล้วผมจะได้ปรับตัวด้วยฮะโอเค เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าอันนี้มันก็ได้ประมาณนี้แหละ